สวัสดีครับบอกอาจารย์จอซอดแจ้งให้เก่านะครับเด้อมื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสิพามากินนี่ครับ หนึ่งไก่ครับหนึ่งปีกไก่ครับกินกับน้ำจิ้มส้มครับครัวเจ๊นุชคือเก่าจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์จอซอดแจ้งกับครอบครัวนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มาแซ่บๆน้ำกันโอ้ฮอน ได้ซ้อนแล้วเนาะ
ชอบดีกว่าเอาชอบ ชอบไหม
ลูกอะ
เนี่ย
อยากกินน้ำ
มันต้องเอาช้อนมาให้แม่
แต่สิวุ่นวายแน่ล่ะครับ บัดใดกับบัดนั่นโดนๆสิมีคลิปแบบกินผู้เดียว
เอา
อันนี้
พ่อทำไมบัง
เดี๋ยวสิใจเย็นสิ
คุณข้าว
ให้มือหยิบก็ได้ลูกมันกระเด็น
ไม่เอาหน่อมันร้อน
เอาจารย์มาลองไป เอาจารย์มา
ขอเจอหน่อย เออเดี๋ยวหนู
เอามาตั้งเอาซ่อมไหมในลูกโอซ่อนไหมเนี่ย
นัว นัวแซ่บ โอ้ไก่เปื่อยดี
พอแล้วมันเผ็ด
แซ่บปะ
แต่จิ้ม
อืมอืม
ชิ้นนี้ชิ้นหนูนะ
ทำยังไงหลด ครับ
อืม
จะไปคนเดียวเลยเหรอ
ไอ้ไม่กินไม่กินเหรอ
โอ้ร้อน
เกือบปั้นเนื้อเนื้อ
ลุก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 ว่าลุกว่าลุกลุกลุก
อ่ะพ่อปั้นให้
เอาก่อน
เหรอนั่งวะ
แล้วเข้าไว้
อืม มากินชุมชิม
เที่ยงเด็กหน่อยเว้ย
นัวมาก
เที่ยงเด็กน้อยมากเลย
อืม เอาจานข้าวให้มันมาสั่ง
จบ
ข้าวโพด อ่ะ เสียมสด
โอ้ นัวพอดีเลย
ไม่
คือบ่ได้จัดกันบ่กินหยังกัน
ตัว
ตัว อืม
น้ำมันนัวพอดีเลย
อืมพอดี
คือสูตรเลย
อุ้ยพ่อ
นี่ปีกบนมัน
นี่ไอ้นี่
ขามันก็หยำเลยเบือ
เนาะแซ่บอยู่
ขามันอ่อน
มันเปื่อย
อุ่น
มาช็อต
สดสด ใส่แล้ว
อืมจากเขา
ปลาเข่าเบิดติบแล้วแม่ เอามากิน
อืม เสียเลยครับ อืม กินหม้อต้ออร่อยไหม
อร่อย
อืม อยากคลองนะ
ไก่เปื่อยดี
หนึ่งโดนเนาะ
อืม แจ่วส้ม
อ๋อเหนื่อย
ตำบักพริกตำกระเทียมใส่
เยอะ
มาครับปีกสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว ครับ
โอ้
จึ้งค่ะ
เรียบร้อยครับ เบิดภายในพริบตา ครับผมยิ้มเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้จังใดกา คลิปหน้าสิมีหยังมาให้เพื่อนๆพี่น้องเมืองกาค่อยติดตามนะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ น้ำตาขอบคุณค่ะสิ
พ่อบ๊ายบาย